โรงเรียน โรงเรียน อาจารย์ อาจารย์ ชั้นเรียน ชั้นเรียน ห้องเรียน ห้องเรียน หนังสือ หนังสือ เรียน เรียน สอน สอน เรียนรู้ เรียนรู้ อ่าน อ่าน เขียน เขียน ฟัง ฟัง สอบ สอบ การบ้าน การบ้าน ดินสอ ดินสอ